คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการถอด ตัวล็อกพัดลมนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆท่านมีปัญหาเหมือนผมก็คือ หมุนแล้วไม่ออกนะครับ มันเกิดจากตัวตรงนี้นะครับ มันลื่นอ่าพอมันลื่นมันทำให้เราเนี่ย หมุนไม่ได้ มือเราก็จะลื่นไปด้วยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ วิธีการแก้ไขนะครับก็คือหาตัวเทป พันสายไฟหรือกลุ่มเทปใสอะไรก็ได้นะ ที่มีความหนืดนะครับ มาพันตรงบริเวณที่เราจับตรงนี้นะครับอ่าอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นตัวตัวเทปใสนะ นี่เป็นตัวเทปใส นี่แล้วก็พันลงไปครับ ปึ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดความเหนียวความหนืดแล้ว ทีนี้ก็จะง่ายนะครับ ทีนี้แล้วก็หมุนครับ ออกแรงนิดนึงครับ แล้วมันก็จะออกง่ายๆตามมือเราเลย อ่า ถ้าเกิดเราไม่พันตัวนี้เข้าไปเนี่ย มันก็จะ ลื่นอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็จะทำให้เออ เราไม่สามารถที่จะดึงออกได้นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยบางทีมันสั้นๆอย่างนี้ใช่ไหม พอมันสั้นเนี่ยมันเลยทำให้เออ เวลาที่เราจะดึงอ่ะมัน มันไม่มีแรงไม่พอ อ่า มันสั้นแล้วมันลื่นด้วยนะครับ ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ เผื่อใครที่กำลังหาวิธีหรือติดปัญหาในเรื่องของการเอาไอตัวล็อกตัวนี้ออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงอันนี้ออกมาก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถอดล้างทั่วไปได้เลยครับ